โอเคครับก็ขอกราบสวัสดีสวีดัสชาวรุ่น Blox Fruits ทุกคนสุขๆทันกันด้วยนะครับพบกับพี่อีกแล้วนะครับในคลิปนี้พี่จะมาพูดถึงประเด็นเกี่ยวกับโลกที่4นะทุกคนหรือทะเลที่4นะทุกคนแล้วก็คลิปหลุด spoil พลังหมัดใหม่นะทุกคนก็คือหมัดนางฟ้าทุกคนของแอดมินนะทุกคนเดี๋ยวพี่จะพาทุกคนไปดูนะทุกคนว่ามันจะเป็นยังไงนะทุกคนมาครับทุกคนเดี๋ยวพี่จะมาพูดถึงเกี่ยวกับประเด็นทะเลที่4กันก่อนเลยนะครับทุกคนคิดว่ามันจะมีทะเลที่4เข้ามาจริงหรือเปล่าทุกคนเพราะว่าดูจากรูปแผนผังทะเลที่1นะทุกคนหรือโลก1นะทุกคนทะเลที่1พี่จะเรียกว่าทะเลแล้วกันทะเลที่1แล้วทุกคนดูนะทุกคนพวกแบบ รูปพวกแบบเกาะอะไรต่างๆมันก็มีเยอะแยะมากมายใช่ไหมทุกคนแล้วก็อีกอันนึงนะทุกคนก็จะเป็นทางด้านทะเลที่2นะครับทุกคนทะเลที่2ก็จะมี เยอะแยะมีเกาะเยอะอยู่นะครับทุกคนแต่ทะเลที่3นะทุกคนมันมีเกาะไม่ค่อยเยอะสักเท่าไหร่อ่ะใช่ครับทุกคนแต่ว่าภารกิจทำมันคือแบบมันเยอะมากๆเลยนะทุกคน <laughs> แล้วก็ทุกคนคิดว่ามันจะมีทะเลที่4จริงหรือเปล่าพี่ได้ไปเจอรูปอันนี้มาทุกคนไม่รู้นะว่ามันเป็น fan art fan make หรือมันเป็นรูปหลุดของจริงนะทุกคนพี่ว่ามันน่าจะเป็นทางด้านเขาทำขึ้นมาเองนะครับทุกคนพี่ว่าน่าจะไม่มีทะเลที่ทรงทะเลที่4หรอกนะทุกคนเพราะว่าหนึ่งเลยนะครับทุกคนพี่ได้ไปดูจากโพสต์อันนี้นะทุกคนโพสต์ปกคลิปของ น่าจะเป็นทางด้านทีมงานแอดมินหรือเปล่าครับทุกคนเพราะว่าทุกคนดูสังเกตดีๆนะทุกคนสังเกตดีๆนะมันจะเป็นแบบรูปเกาะทุกคนพี่ว่ามันน่าจะไม่ใช่ทะเลที่4นะอัปเดตหน้านี่น่าจะไม่เพิ่มทะเลที่4เข้ามานะพี่ว่านะเนี่ยทุกคนดูดิมันเป็นเกาะคล้ายๆเกาะนางฟ้าเกาะลอยฟ้าใช่มันคล้ายๆเกาะลอยฟ้าแล้วแบบมีโซ่แบบล่ามมานะทุกคน ว่ะพี่ว่าน่าเป็นไปไม่ได้นะทุกคนเพราะว่า มันน่าจะไม่มีหรอกครับทุกคนทะเลที่4นะทุกคนเขาน่าจะเพิ่มเกาะใหม่เข้ามานั่นแหละครับทุกคนแล้วทุกคนคิดเหมือนพี่ไหมครับทุกคนคิดว่ามันจะเพิ่มเกาะใหม่เข้ามาหรือเขาจะทำทะเลที่4นะทุกคนส่วนตัวพี่คิดว่าเขาน่าจะทำการเพิ่มเกาะใหม่เข้ามาเฉยๆนะครับทุกคนแล้วก็มีภารกิจมีเคสอะไรต่างๆทำหมัดนางฟ้าหรือหมัดใหม่นั่นแหละครับทุกคนมาทุกคนแล้วก็ประเด็นที่2แล้วทุกคนก็จะเป็นทางด้านที่พี่พูดไปนะครับทุกคนเมื่อต้นคลิปใช่ไหมครับทุกคนว่าพี่จะพาไปดู อะไรนะเขาเรียกว่าอะไร คลิป <laughs> วิดีโอพลังหมัดนางฟ้าทุกคนเดี๋ยวพี่จะพาทุกคนไปดูนะทุกคนว่ามันจะเป็นแบบไหนนะรูปร่างลักษณะแบบไหนนะทุกคนมันจะเท่หรือมันจะอะไรหรือเปล่านะทุกคนเดี๋ยวพี่จะพาไปดูนะครับ มาครับทุกคนตอนนี้พี่ก็อยู่ในทางด้าน TikTok ของน่าจะเป็นทีมงานหรือเปล่าเป็นแอดมินอะไรนี่แหละครับทุกคนสักอย่างนี่แหละครับทุกคนน่าจะเป็นทางด้านทีมงานคนสร้าง map นั่นแหละครับทุกคนของ map Blox Fruits นะครับทุกคนนี่ครับก็จะเป็นทางด้านประเด็นเกี่ยวกับคลิปอันนี้เลยนะทุกคนเนี่ยพี่จะติดลิขสิทธิ์ไหมนะเดี๋ยวขอปิดเพลงกันก่อนนะทุกคนนี่ครับก็จะเป็นทางด้านคลิปอันนี้เลยนะทุกคนทุกคนสังเกตตรงไหนช่วงจังหวะไหนวะอันนี้คือผลคิสเน่เฉยนะทุกคนแล้วก็ช่วงนี้ครับทุกคนดูครับเนี่ยโอ้ยดูดิ เชดเนี่ยพี่ว่าน่าจะเป็นทางด้าน หมัดใหม่นะทุกคนดูมันมีโซ่แล้วก็ทุกคนสังเกตดูดีๆนะทุกคนมันจะมีทางด้านขนนกด้วยนะทุกคนสังเกตดูดีๆนั่นไงเนี่ยมันจะมีทางด้านขนนกด้วยพี่ว่าน่าจะเป็นหมัดใหม่นั่นแหละครับทุกคนแอดมินน่าจะกด skill ค้างหรือเปล่า <laughs> ว่าอาจจะเป็นไปได้นะทุกคนแต่พี่แบบสันนิษฐานนะทุกคนนี่น่าจะเป็นทางด้านหมัดใหม่นะทุกคนน่าจะไม่ใช่ผลใหม่หรอกนะครับทุกคนเนี่ยแล้วก็เป็น เขาเรียกว่าอะไรนะไอเผ่าสกายเปียด้วยเนี่ยใช่หรือเปล่าใช่เผ่าสกายเปียด้วยนะทุกคน หมัดใหม่บวกกับเผ่าสกายเปียเชี่ยโคตรเท่อะเท่จริงเฮ้ย เชดโดดูดิ อันนี้แอดมินพี่ว่าแอดมินน่าจะกดค้างหรือเปล่ามันจะน่าจะเป็นพลังอะไรสักอย่างนี่แหละครับทุกคนพลังแบบไอ้ skill แบบโยนออกไปหรือเปล่า ไม่ <laughs> ใช่แหละครับทุกคน <laughs> แต่ว่าพี่แบบเชื่อจริงๆนะทุกคนว่าอันนี้เป็นหมัดนางฟ้าจริงๆนะครับทุกคนสำหรับคลิปวิดีโอแอดมินคลิปนี้นะครับทุกคน ทุกคนแล้วก็เพิ่มเติมอีกเล็กน้อยนะทุกคนมีเด็กส่งรูปมาให้พี่นะครับเด็กในดิสนะครับทุกคน <laughs> คือมันเป็นรูปอันนี้นะครับทุกคน <laughs> โอ้โหรูป fan art อีกแล้วนะไม่ใช่รูปจริงนะครับทุกคนแล้วก็หมัดไอ้อะไรนะหน้าปกไอ้รูปไอ้ไอคอนหมัดเทวดานะไม่ใช่นะมันไม่ใช่หมัดเทวดาดิหมัดนางฟ้านะครับทุกคน <laughs> ดูดิมันเป็นรูปวาดเฉยๆนะครับทุกคนสังเกตดูดีๆนะครับเนี่ย ดูจากไอ้ตรงนี้ครับเนี่ยนี่เนี่ยเห็นไหม เนี่ยโอ้โหมันยังแบบยังไงก็ไม่รู้อันนี้น่าจะเป็นแบบวาดเอาหรืออะไรเอาสักอย่างเนี่ยเป็น fan art เฉยๆนะครับทุกคนมันไม่ใช่จริงนะมันไม่ใช่ของจริงครับดูดิ มันยังแบบไม่ smooth ยังไม่แบบอันนี้แล้วทุกคน <laughs> อันนี้น่าจะเป็นทางด้าน fan art นะครับทุกคนไม่ใช่ของจริงนะครับทุกคนไอทางด้านรูปภาพอันนี้นะครับทุกคน เอาแล้วนะครับทุกคนถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กันด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปของพี่นะสำหรับพี่ก็ขอตัวลาแค่นี้ละครับบ๊ายบาย